ข้าคิดว่าราคานี้มันถูกมากเลยนะ ห้าม ฆ่าข้า อืม เป็นหญิงสาวที่กล้าหาญดี แต่ก็ดูเหมือนจะมีโอกาสหักหลังข้าได้ งั้นจะต้องจับมัดเอาไว้ยังไงดี คิดถึงบ้านเหลือเกิน นึกว่าจะไม่ได้กลับมาเจออีกแล้ว ซุปที่แบกมาจากสมาคม ไฟในบ้านยังสว่างอยู่ ท่านพี่ ท่านพี่ ชาเลตอีธาน ทำไมพวกเจ้ายังไม่นอนกันอีก พวกเราเป็นห่วงท่านพี่ก็เลยยังไม่นอน ตั้งใจว่าถ้าเกิดอะไรกับท่านพี่ พวกเราจะรีบไปแจ้งหน่วยรักษาการ ถึงจะเป็นเด็กแต่คิดอะไรรอบคอบจริงๆ แต่ว่าพวกหน่วยรักษาการไม่สนใจชาวบ้านอย่างเราหรอก ถ้าเกิดชาเลตกับอีธานไปหาพวกหน่วยรักษาการ ก็คงไม่ได้รับความช่วยเหลือ ซ้ำร้ายอาจถูกทุบตีไล่ออกมาก็ได้ เราอยากปกป้องพวกเขา ไม่ให้พบความจริงที่โหดร้ายอย่างนี้ เพราะพวกเขายังเด็กและยังอ่อนแอ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก ดูนี่สิ พี่เอาอะไรมา โอ้โห มันเย็นหมดแล้ว เอาไปอุ่นก่อนแล้วมากินกันนะ การพบกับตัวเอกของเรื่อง หลังจากเข้ามาอยู่ในนิยาย ตลอด สิบแปด ปีที่ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด แม้จะมีความกล้าหาญอย่างไร แต่ว่าเขาคือซาฮิ คงจะรับรู้แล้วว่าเราเป็นแค่ลูกหนี้ที่ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเขาย่อมสงสัย ว่าทำไมลูกหนี้ที่ไม่มีอะไรเลย ถึงรู้รหัสลับและเดินทางไปหาเขาที่สมาคมข่าวสารได้ แถมยังรู้อีกกว่าเจ้าของสมาคม คือดยุก แต่สิ่งนี้แหละ คือไพ่ใบที่ดีที่สุดสำหรับเรา แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกอย่าง เราดันอ่านนิยายเรื่องนี้ไม่จบ เพราะนิยายเรื่องนี้เป็นแฟนตาซี สิบเก้าบวก มีเนื้อหาล่อแหลม และรุนแรงมาก บางฉากบรรยายบรรยากาศนองเลือด จนเราถึงกับทนไม่ไหว ต้องวิ่งลงจากรถกลางทาง ไม่ไหวแล้ว ดังนั้นความทรงจำเกี่ยวกับบุคคลและเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ก็เลยมีอยู่ไม่เท่าไร แม้ในวัยเด็กจะท่องจำเอาไว้อย่างดี แต่ว่าเมื่อต้องเผชิญกับความกลัว มันก็ช่วยอะไรแทบไม่ได้ แต่ไม่ว่ายังไง ขอแค่ให้พวกเจ้าได้มีอาหารร้อนๆกินกัน ข้าก็พอใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะเสนอเงื่อนไขอะไรมา ขอแค่สามารถปกป้องพวกเจ้าได้ก็พอ ท่านคือเออตาอาเลสใช่หรือไม่ ใช่ ข้าเอง ข้าคือไดมอนซีพ่อบ้านของท่านยุคคาโน ข้ามาหาท่านตามคำสั่งของท่านยุก ว่าแต่นั่นคือ นี่คือสัญญาแต่งงาน อะไรนะ แต่งงาน ไม่คิดว่าเขาจะทำสัญญาแต่งงาน ถึงขนาดสัญญาแต่งงานจริงๆ พอเรื่องเปลี่ยนไปเขาก็เลยกลายเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย อาแฮม หากลงชื่อในสัญญานี้ ท่านหยุกก็จะชำระเงิน ห้าพัน ล้านมักกาให้ตามสัญญา แล้วพรุ่งนี้ตอนเข้า ท่านน่าจะได้รับหลักฐานการชดใช้หนี้จากทางสำนักงานศาสนจักร ท่านจะตกลงหรือไม่ เออ ข้าตกลง สิ่งนี้จะทำให้เราไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความเป็นอยู่อีกต่อไป ท่านหยุกต้องการให้ท่านกับน้องๆ เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ให้เร็วที่สุด วิธีนั้นก็คือการแต่งงานสินะ ชาเลตอีธาน ทำไมพวกเจ้ายังไม่นอนกันอีก ฮ่าเห็นไหม ข้าข้าบอกแล้วว่าให้รีบนอน ปล่อยข้าไม่ว่ายังไงก็ต้องถามให้ได้ ท่านพี่ เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ที่บอกว่าจะแต่งงาน ท่านพี่จะแต่งงานงั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะการตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นน่ะสิ จะบอกว่าข้าไปขายตัวให้เขาได้ยังไง โกหก ถ้าไม่มีข้ากับอีธาน ไม่นะ ถ้าไม่มีพวกเราท่านพี่ก็คงไม่ต้อง ชาเลตนี่เป็นสิ่งที่พี่เลือกเอง ไม่มีใครบังคับทั้งนั้น พี่เลือกของพี่เอง ถ้าข้าโตเมื่อไร ถ้าข้าแข็งแกร่งจะฆ่าไอ้คนที่มันรังแกท่านพี่ ไม่ให้เหลือ สักคน ไม่ต้องรอให้โตเป็นผู้ใหญ่หรอก อีกห้าปีเท่านั้น เจ้าก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งแล้ว ไม่ว่ายังไงเราจะต้องดูแลเขาให้ดี เราจะไม่ยอมให้มือน้อยๆนี้ต้องเปื้อนเลือด แต่แต่ว่าท่านพี่ ท่านจะแต่งกับใครเหรอ อ้อ ขอโทษนะ ที่พี่ไม่ได้บอก เขาคือท่านหยุก ซาฮิ คาโน อะไรนะ อะไรกันจู่ๆก็จะไปแต่งงาน ขออภัยด้วยที่ข้าบอกท่านกระทันหัน น้องๆเจ้าคงเสียใจแย่น่ะสิ ข้าเห็นพวกนั้นติดเจ้าจะตาย เมื่อวานกว่าจะอธิบายให้เข้าใจก็นานพอควร ขอให้เจ้ามีความสุขนะ บ่าวสาวมือใหม่ช่วงแรกก็จะ ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะคะ ความสุข น่าจะทุกข์มากกว่า แต่ถ้ามันทำให้ไม่ต้องอดก็พอใจแล้ว ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะคะ ข้าขอตัวก่อน ไงเออตา จะกลับแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ทำตัวดูแพงขึ้นเชียวนะ ชาเลตอีธาน ขายตัวมาสินะ ถ้าทางเจ้าคงจะได้เงินมาเยอะสิท่า ปล่อยนะ เกล เจ้าจะทำไม เออตา ก็ขายตัวไปครั้งหนึ่งแล้ว แค่นี้จะเป็นอะไรไป เจ้าได้เงินมาเท่าไรล่ะ แต่อย่าคิดแพงนะกะ เรามันคนกันเอง ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ให้ตายเถอะ เจ้าทำให้ข้าต้องทำแบบนี้เองนะ เจ้าคงอยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องของเจ้า ท่านพี่ อย่าทำอะไรชาเลตกับอีธานนะ เอาสิ ลองเตะข้าเหมือนครั้งก่อนสิ แต่ข้าไม่รับรองนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องของเจ้า ท่านพี่ ไม่นะ ชาเลตอีธาน อย่าออกมา ปรับปล่อยนะ ปล่อยท่านพี่ของข้า อีธาน อาร์ค ไอเด็กติดอ่าง พี่น้องเจ้าทำร้ายข้า อีธาน อย่านะ อย่าแตะต้องอีธาน ข้าจะฆ่าเจ้า เคล ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายเลย แย่จริงๆ บรรยากาศไม่ค่อยดีเอาซะเลย เออตา ระหว่างที่สถานการณ์กำลังดุเดือดอยู่นั้นเอง บอกข้ามาคำเดียว เขาปรากฏตัวเข้ามาได้จังหวะพอดี เหมือนกับในละคร แสงจันทร์ที่สาดส่องเบื้องหลัง ข้าฆ่าคนพวกนั้น ชาฮิเอลคาโน มีแต่เขาเท่านั้น ให้หมดดีไหม ที่เป็นตัวเอกในโลกนี้